สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการครัวนี้มีเรื่องเล่าอาทิตย์นี้เราจะมาเอาใจคนชอบทานอาหารอีสานจะพาท่านผู้ชมมารู้จักกับร้านอาหารร้านหนึ่งชื่อ TUM TUM BAR ตั้งอยู่แถวละแวกเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราค่ะ ตอนนี้นินอยู่กับเชฟฟลุกแห่งร้าน TUM TUM BAR นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นอาจจะให้อธิบายนิดนึงก่อนเกี่ยวกับความเป็นมาของร้านค่ะ
ครับก็คือร้านเราเปิดมาประมาณ สอง ปีแล้ว แต่ตอนแรกจะใช้เป็นโลโก้ตัวเก่า ก็คือชื่อร้านตำตำนะครับ
ค่ะ
ก็จะขายแต่อาหารอีสานอย่างเดียว พวกส้มตำน้ำตก แต่ตอนนี้เราได้ฟิวชั่นมาเป็น Japanese and อีสาน
ค่ะ
นะครับ ก็บรรยากาศก็จะเป็นสบายๆ ชิลๆ ตกแต่งแบบ Japanese loft นะครับ
ค่ะ
ก็คือเอ่อข้างจะมี สอง โซนนะครับ คือจะมี indoor และ outdoor
ค่ะ
นะครับ ก็คือใครอยากนั่งตรงไหนก็ได้เลย
ส่วนข้างในก็จะออกแบบให้ดูคล้ายๆกับโล่งๆหน่อยเป็นคล้ายกับโถงใช่ไหมห้องโถงใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่คืออยากให้ลูกค้ามานั่งแล้วก็รู้สึกสบายนะครับ
ค่ะ แล้วในส่วนของเรื่องอาหารเนี่ยตอนนี้ TUM TUM BAR เป็นสาขาที่เป็นสาขาแรกที่เป็น TUM TUM BAR ใช่ไหมคะแล้วทีนี้อาหารเนี่ยจะแหวกแนวไปหน่อยก็คือมีการผสมผสานระหว่างอาหารญี่ปุ่นกับอาหารอีสาน
ใช่ครับ ใช่ครับ
การการที่เราเลือกสองอาหารสองแนวเนี่ยมันมายังไงอะคะ
ก็คือผมไปได้ประสบการณ์มาจากที่อเมริกานะครับ คือ คือไปเรียนทำอาหารญี่ปุ่นมาด้วย แล้วก็พอกลับมาเมืองไทยเนี่ย
ค่ะ
ก็คิดว่าอยากจะลองทำอะไรที่มันแหวกแนวไป
ค่ะ
ซึ่งพอกลับมาแล้วก็ส่วนใหญ่จะไม่มีร้านอาหารที่ไหนที่เปิดแนวนี้เลย ก็คือ
ค่ะ
Japanese กับอีสานฟิวชั่นกันใช่
ฟิวชั่นกันค่ะ
ก็เลยอยากลองอะไร ที่แหวกแนว แล้วก็ผสมผสานกันได้นะครับ
ค่ะ
ก็เลยออกมาเป็นตัวนี้
ค่ะ และเมนูต่างๆที่เรามีมาแนะนำนี่คืออย่างเช่นเมนูจานไหนมั่งคะ
นะครับ ก็คือวันนี้เราจะแนะนำก็จะมีโตเกียวฮิปซึ่งเป็น signature ของร้านนะครับก็จะเป็นยำสามอย่าง
ค่ะ
ก็จะมีทูน่าแซลมอน แล้วก็ปลาหมึกยักษ์
ค่ะ
ซึ่งทั้ง สามยำเนี่ยจะรสชาติต่างกัน เราจะเอาวัตถุดิบของญี่ปุ่นมาผสมผสานกับซอสของ
ค่ะ ไทยอีสานค่ะ
อีสานของไทยดีกว่าก็ได้ครับ ก็คือจะออกมาเป็นแนว
ลาบ
ลาบน้ำตกหรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
ก็ต้องอยากให้ลองกันด้วยตัวนี้นะครับ
ค่ะ
ส่วนอีกตัวหนึ่งจะเป็นซูชิทอด ก็คือตัวนี้ ผมคิดว่าคนไทยบางคนเนี่ยจะไม่ชอบกินอาหารเอ่ออยากกินซูชิแต่ว่าไม่อยากกินปลาดิบ
ใช่บางคนอาจจะคาวหน่อยจะไม่ค่อยชอบกลิ่น
ใช่ก็เลย ได้ไอเดียนี้มาว่าทำไมเราไม่ลองเอาไปคลุกดู
ค่ะ
ก็เลยออกมาเป็นตัวนี้นะครับ
อันนี้คือคลุกทั้งข้าวทั้ง
ใช่ครับ
ซีวีดทุกอย่างพร้อมกัน
ทุกอย่างจะสุกทุกอย่างครับปลาแซลมอนหรือว่าอะไรปูจะสุกหมดนะครับก็เลยอยากให้ลองกัน
อ๋อ ค่ะ ค่ะและในส่วนของอาหารจานอื่นๆที่มีมาแนะนำเนี่ยมันมีการผสมบางครั้งก็อาจจะมีที่บอกก็คือแอบเป็นไอของอิตาเลียนด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับร้านเราก็จะมีพาสต้าด้วยอย่างเช่นพาสต้าไส้กรอกอีสานพาสต้าเบคอนพริกแห้ง
ค่ะ ค่ะ
ก็คืออาจจะเอาอิตาเลียนมาผสมกับอีสานนิดนึงนะครับก็คืออาจจะเป็นพาสต้าเส้นจะเป็นของวัตถุดิบจะเป็นของอิตาเลียนแต่ว่า เครื่องปรุงจะเป็นของอีสานอีกนะครับ
ใช่แล้วก็รสชาติก็จะออกแบบของไทยๆใช่ค่ะแล้วในส่วนของร้านเนี่ยเปิดทุกวันหรือเปล่าคะหรือว่า
แบบไทยๆใช่ครับ เปิดทุกวันครับตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเช้าถึงห้าทุ่ม
ค่ะแล้วในส่วนของวัตถุดิบของทางร้านนี่เรามีการนำเข้ามายังไงบ้างนะคะ
อ๋อวัตถุดิบนี่เราจะสั่งจากบริษัทที่เราไว้ใจได้นะครับก็คือทุกอย่างจะสดนะครับแล้วก็ดีต่อสุขภาพ
ค่ะ อือฮึ ค่ะกลับมาพบกันในช่วงหน้านะคะและเชฟฟุกจะพาไปสาธิตวิธีการทำอาหารจานเด็ดของทางร้าน TUM TUM BAR ค่ะ